สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สงครามหมอลำ เมื่อมีข่าวเสียหายหายของวายุ ว่าวายุเครียดจัดมีหนี้กว่าเก้าล้าน และกำลังจะสูญเสียวงไป พิมพ์ดาวที่ได้เห็นข่าวก็ตกใจมาก ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้ในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง จังหวะนั้นพิรชาที่ได้เห็นข่าวของวายุเช่นกัน ก็เดินเข้ามาหาพิมพ์ดาวด้วยสีหน้าที่แตกตื่น เพราะเป็นห่วงวายุเช่นกัน แต่พิมพ์ดาวก็พยายามมองโลกในแง่ดี คิดว่าคนเก่งๆและเข้มแข็งอย่างวายุจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ พิรชาสงสัยว่าคนที่มันปล่อยข่าวต้องการอะไรกันแน่ พิมพ์ดาวจึงคิดว่าพวกมันน่าจะต้องการยึดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเป็นของตัวเองแน่ๆ ซึ่งคนที่ทำเรื่องแบบนี้ก็คงหนีไม่พ้นฝีมือของพระแพง พิมพ์ดาวที่เป็นห่วงวายุมาก จึงลองโทรหาวายุ แต่วายุกลับไม่ยอมรับสาย เพราะกำลังยุ่งอยู่กับงานในวง นั่นกลับทำให้พิมพ์ดาวยิ่งเป็นกังวล เพราะไม่รู้ว่าวายุไม่ยอมรับสายเธอ เพราะอะไรกันแน่ จึงบ่นกับพิรชาไปว่า วายุไม่ยอมรับสายพิมพ์เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง พิมพ์เป็นห่วงเขาค่ะ พิรชาจึงพยายามปลอบใจพิมพ์ดาวว่าให้รอดูไปก่อน เขาอาจกำลังยุ่งอยู่กับงานในวงหรือเปล่า ถ้าเขาว่าง เดี๋ยวเขาก็โทรกลับมาหาคุณเองนะครับ ส่วนป้องและอันนาก็ต่างเป็นห่วงความรู้สึกของวายุ หลังจากที่มีข่าวโจมตีออกมาให้วายุเสื่อมเสียชื่อเสียง จึงบอกไปว่า มึงเห็นหรือยังนี่ ข่าวลงกันให้ตรึม ว่ามึงน่ะเครียดจัด วงกำลังจะเจ๊ง และยังมีข่าวจากเพจดังเพิ่มมาอีก เขาโพสต์ว่า ลูกเจ้าของวงดังทุกข์หนัก พี่ชายกู้หนี้นอกระบบมากว่าเก้าล้าน ไม่ใช้คืน มีสิทธิ์ถูกยึดวง วายุที่ได้ฟังก็นิ่งไป และรู้สึกเบื่อหน่ายที่ได้มาฟังข่าวไร้สาระแบบนี้ ซึ่งข่าวที่ออกมาทั้งหมด พวกเขาต่างคิดว่าเป็นฝีมือของพระแพงอย่างแน่นอน วายุจึงบอกว่าไม่ต้องไปสนใจที่พระแพงให้ข่าวโจมตีเขา ไม่ว่ายังไง เขาก็จะไม่ยอมให้วงถูกยึดแน่ เขาจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง ส่วนพระแพงผู้อยู่เบื้องหลังข่าวเสียหายของวายุ ก็เร่งจัดการโทรไปหาทัศน์ให้ทำอะไรบางอย่าง โดยบอกไปว่าพี่ทัศน์เห็นข่าวของไอ้วายุหรือยัง ตอนนี้ไอ้วายุมันกำลังแย่ มีข่าวไปแล้วว่ามันกำลังจะล้มละลาย เราได้โอกาสจัดการมันแล้วนะพี่ เล่นมันให้หนัก ไม่ให้มันกลับมาขัดขวางพวกเราได้อีก ทัศน์ที่ได้ฟังก็รับปากว่าจะจัดการวายุให้เอง ส่วนวายุที่กำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัด ก็ถูกทัศน์พาพรรคพวกบุกเข้ามาทำร้ายจนสลบไป และช่วยกันจับตัววายุไว้หวังว่าจะฆ่าปิดปากส่วนป้องกับแอนนาที่เดินทางมาก่อนวายุเพื่อที่จะมาแสดงคอนเสิร์ตที่ต่างจังหวัดป้องที่เห็นว่าวายุยังไม่มาสักทีจึงรู้สึกเครียดจัดและเป็นกังวลขึ้นมาหลังจากที่โทรหาแล้ววายุก็ไม่รับสายจึงบ่นด้วยความหงุดหงิดไปว่าหายไปไหนของมันวะแอนนาที่ได้ยินจึงบอกไปว่านั่นน่ะสิเธอมีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเพราะเป็นห่วงคนรักมากเธอจึงลองโทรหาวายุอีกครั้งแต่เขาก็ไม่ยอมรับสายเช่นกันทำให้ทั้งป้องและแอนนาต่างเป็นกังวลใจกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับวายุเพราะก่อนหน้าวายุเคยบอกกับแอนนาว่าพวกพระแพงกำลังจะจ้องเล่นงานพวกเขาอยู่ให้ระวังตัวกันให้ดีแอนนากับป้องจึงต้องช่วยกันออกไปตามหาวายุซึ่งในตอนนั้นวายุถูกทัดจับตัวไปก็ฟื้นขึ้นมากลางทางทำให้พวกของทัดต้องจอดรถมาจัดการทำร้ายวายุที่กำลังคิดจะหนีทั้งเตะทั้งต่อยไม่ยั้งวายุพยายามฮึดสู้สุดกำลังแต่ก็ไม่สามารถชนะพวกหมาหมู่ได้ทำให้วายุถูกลูกน้องของทัดจับตัวไว้จังหวะนั้นเองทัดได้เอายาเสพติดสองเม็ดมาจับยัดใส่ปากของวายุบอกไปว่ามึงแดกไปซะสองเม็ดเลยมึงจะได้หลับสบายแน่วายุพยายามขัดขืนแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นเงื้อมมือของทัดที่ทำให้วายุต้องกลืนยานั่นลงไปจนได้ทำให้วายุถึงกับตาค้างด้วยฤทธิ์ของยานั่นก่อนจะสลบไปพวกของทัดปล่อยให้วายุนอนสลบอยู่ริมถนนตามลำพังจนผู้ชาวบ้านมาเจอเข้าและแจ้งกับตำรวจ และจากการตรวจร่างกายพบสารเสพติดอยู่ในเลือดของวายุจนกลายเป็นข่าวดังขึ้นมาว่าวายุเครียดจัดที่กำลังจะเสียวงคิดสั้นด้วยการเล่นยาจึงทำให้วายุถูกจับข้อหาเสพยาเสพติดทั้งที่ไม่เป็นความจริงเลยสักนิดทั้งหมดเป็นแผนของพระแพงกับทัศน์ที่ร่วมมือกันจัดการใส่ร้ายวายุเพื่อต้องการกำจัดวายุให้ออกไปจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหวังให้พระแพงขึ้นมาเป็นผู้บริหารวงเต็มตัวซึ่งป้องกับแอนนาก็พยายามหาทางช่วยวายุและเป็นพยานว่าวายุไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่เคยเลยสักครั้ง แม้จะมีปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรก็ตามเขาก็ไม่มีวันเสพยาเสพติดหรอก วันต่อมาเพลิชาได้เห็นข่าวของวายุก็ตกใจมากจึงรีบมาบอกกับพิมดาวไปว่าคุณเห็นข่าววายุหรือยังพิมดาวจึงย้อนถามไปว่าข่าวอะไรคะเพลิชาจึงบอกไปว่าก็ข่าวที่คุณวายุถูกจับข้อหาเสพยายังไงล่ะ พิมดาวจึงรีบดูข่าวนั่นอีกครั้งก็รู้สึกเป็นห่วงวายุขึ้นมาจึงพากันไปยังโรงพักและหาทางช่วยกันประกันตัววายุออกมา เพลชาที่เห็นชวินอาการดีขึ้นจากการโดนคุณไสยมนต์ดำแถมยังเดินหน้าง้อขอคืนดีกับพิมดาวทำให้พิรชาที่กำลังสานความสำคัญกับพิมดาวรู้สึก ทำให้พิรชาที่กำลังสานสัมพันธ์กับพิมพ์ดาวรู้สึกกังวลใจและเพื่อความชัดเจนเขาจึงตัดสินใจขอเคลียร์ใจกับพิมพ์ดาวตรงๆไปว่าเธอรู้สึกยังไงกับเขาพิมพ์ดาวจึงบอกความในใจไปว่าคุณพีไม่ต้องกังวลใจเรื่องชวินหรอกนะคะเพราะพิมพ์ไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้วมีแต่ความหวังดีให้กันเท่านั้นเรื่องระหว่างเธอกับชวินคงไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วเพราะชวินมีลูกกับพิมพ์ใจเมียคนแรกของชวินไปแล้วไอดินก็คือลูกชายของชวินเธอยินดีและดีใจกับพิมพ์ใจและไอดินด้วยที่ได้เจอกับชวินสักทีพิมพ์ใจเลี้ยงลูกมาได้อย่างดีมากเธออยากเห็นเพื่อนรักที่เคยเสียสละให้เธอมีความสุขบ้าง เมื่อแอนนากับป้องรู้ว่าพระแพงร่วมมือกับทัศน์ส่งคนไปเล่นงานวายุให้มีข่าวเสียหายออกมาแต่สุดท้ายวายุก็พ้นผิดและยังทำการซัดทอดว่าเธอถูกทัศน์และพรรคพวกจับตัวไปแถมยังจับยัดยาเสพติดให้กินด้วยเมื่อมีหลักฐานเอาผิดซัดทอดมาถึงพระแพงจนดิ้นไม่หลุดเพราะก่อนหน้านี้ทัศน์ได้ถูกตำรวจจับกุมตัวไปรับโทษในคุกป้องกับแอนนาจึงตามหาพระแพงเพื่อจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้พระแพงยอมมอบตัวกับตำรวจเธอหวังว่าการทำเช่นนี้จะทำให้พระแพงได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในอนาคตก่อนที่เรื่องราวจะแย่ไปมากกว่านี้จนแก้ไขอะไรไม่ได้แต่พระแพงกลับไม่ยอมจึงให้มิกกี้ช่วยพาเธอหนี หลังจากที่ชวินหายป่วยเขาก็ตัดสินใจเซ็นใบหย่ากับพิมพ์ดาวเพื่อปล่อยให้พิมพ์ดาวไปมีอนาคตที่ดีเพราะเขาในตอนนี้รู้แล้วว่าไอดินคือลูกชายของเขาและพิมพ์ใจคือเมียที่เขาเคยรักมากที่สุด ชวินได้กลับมาอยู่กับพิมพ์ใจและไอดินไอดินก็ยังคงเป็นนักแต่งเพลงและเป็นนักดนตรีให้กับวงหมอลำอีสานนครศรีต่อไปทั้งยังได้สมหวังในความรักกับคำนางอีกด้วย พระแพงยังคงใช้คุณไสยมนต์ดำที่มีหวังจะกำจัดทุกคนแต่สุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองเพราะผีพายผีปอบที่พระแพงทำคุณไสยไว้กับคนอื่นย้อนกลับมาทำร้ายพระแพงเองเพราะพระแพงไม่เคยให้ข้าวให้ปลาผีพายผีปอบเลยสักครั้งไม่เหมือนกับตอนที่ผีพายผีปอบอยู่กับพ่อปู่พ่อปู่น่ะจะเลี้ยงผีพายผีปอบเป็นอย่างดีเวรกรรมตามสนองพระแพงเข้าเสียแล้วให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวพระแพงที่ถูกผีพายผีปอบเข้าสิงเล่นงานจนทำให้พระแพงสติแตกเหมือนคนบ้ามีชีวิตอยู่เหมือนตายทั้งเป็นสุดท้ายพระแพงก็ถูกจับเข้าคุกชดใช้กรรมที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ ส่วนความรักของวายุกับแอนนาก็กลับมารักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่ทั้งคู่ต่างช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานามาด้วยกันวายุตัดสินใจขอแอนนาแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ส่วนความรักของพิมดาวกับพิรชาก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของทั้งคู่ต่อไป แต่สิ่งที่ไม่ต้องพิสูจน์อีกแล้วก็คือการเป็นผู้บริหารของพิรชาที่ทำให้วงอีสานนครศิลป์เจริญก้าวหน้าไปไกลมากจนมีงานแสดงเข้ามาไม่ขาดสายซึ่งคำนางก็ได้เป็นนางเอกหมอลำของวงอีสานนครศิลป์ด้วยและทำให้วงอีสานนครศิลป์ของพิมดาวและพิรชามีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นและยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานมาจนถึงปัจจุบัน หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ